ปีศาจวิทยาในวรรณคดี บทที่หนึ่ง ปีศาจวิทยากับปีศาจปกรณัม ปีศาจวิทยา ปีศาจคือทูตสวรรค์ที่ตกต่ำ ซึ่งติดตามซาตาน กบฏต่อพระเจ้า และถอนตัวออกจากการประทับของพระเจ้า พระคัมภีร์ให้คำเกี่ยวกับที่มาของปีศาจและซาตาน แต่ไม่เคยทำให้เรื่องนี้ชัดเจน เป็นเพราะที่มาของพวกมันไม่สำคัญสำหรับชีวิตของเราเท่ากับความจริงที่ว่าเราต้องจัดการกับพวกมัน ซาตานมักถูกกล่าวในคัมภีร์ตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์ คำว่าซาตานซึ่งตามตัวอักษรคือ ผู้กล่าวโทษ ในคัมภีร์บางครั้งอาจหมายถึง วิญญาณชั่วร้ายสูงสุดที่เราเรียกว่ามาร ปีศาจปกรณัม ปีศาจปกรณัม คือหนังสือรวมนิทานที่ตัวละครเป็นอมนุษย์และผู้วิเศษต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เทพอสูรหรือเทพชั้นรอง ผู้เป็นอมนุษย์ หรือมนุษย์ครึ่งเทพ สอง ปีศาจหรือเดมอน ภาษากรีกสะกดว่าไดมอน แปลว่า เปี่ยมไปด้วยความรู้ ดังนั้นเดมอนคือผู้เปี่ยมไปด้วยปัญญา และตามความหมายเดิม เดมอนจึงเป็นเทพชั้นรอง มนุษย์กึ่งปีศาจแบ่งได้เป็นสี่ประเภทดังนี้ หนึ่ง มีร่างเป็นปีศาจแปลงเป็นมนุษย์ไม่ได้ สอง แปลงเป็นปีศาจในบางครั้ง สาม มีร่างเป็นมนุษย์แปลงเป็นปีศาจไม่ได้ แต่มีอำนาจวิเศษ สี่ ปีศาจที่แปลงร่างมนุษย์ สาม อมนุษย์ในตำนาน เช่น โอเกอร์ กอบลิน วิช อสุรกายในตำนาน เป็นอมนุษย์พวกหนึ่งที่เป็นศัตรูกับเทวดา เรียกกันว่ามาร ยักษ์ หรืออสูร ได้แก่มังกร นางเงือก ผีหรือปีศาจในวรรณคดีไทย ในทางวรรณกรรมตะวันตก และผีฟ้า สี่ ผีเสื้อ คำว่าเสื้อเพี้ยนมาจากคำว่าเชื้อ คือผีเชื้อ ผีผู้เป็นเชื้อสายญาติสนิท ผีเสื้อที่สำคัญหกประเภทได้แก่ หนึ่ง ผีเสื้อเมือง สอง ผีเสื้อบ้าน สาม ผีเสื้อวัด สี่ ผีเสื้อนา ห้า ผีเสื้อดง และหก ผีเสื้อห้วย
ห้า ผีบ้านผีเรือน ผีบ้านผีเรือนมีลักษณะต่างจากผีทั่วไป คือจะอยู่ในรูปแบบของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าบ้านเคารพกราบไหว้ คอยคุ้มครองผู้อยู่อาศัยภายในบ้าน หก ผีป่า หรือผีวิญญาณร้ายในป่า เช่น ผีกองกอยของไทย ผีบังบด เจ็ด เสือสมิง โดยทั่วไปเชื่อว่าเสือสมิงนั้นเป็นผีไพร หรือผีที่สิงสถิตอยู่ตามป่าเขา นับเป็นตำนานผีไทยพื้นบ้านชนิดหนึ่งที่มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมา เสือสมิงมีสองประเภทคือ หนึ่ง เสือที่กลายเป็นคน และ สอง คนที่กลายเป็นเสือ แปด ผีปอบ เก้า ผีประจำมหาสมุทร เช่น พวกนางเงือกในตำนานของไทย ผีดิบในเมืองผีกลางทะเล เทวดาตกสวรรค์ แต่ดั้งเดิม ลูซิเฟอร์นั้นเป็นเทพเจ้าประจำดาวศุกร์ มาก่อนหน้าที่จะถูกถีบร่วงลงมาจากสวรรค์ตามความเชื่อของชาวคริสต์ ลูซิเฟอร์แปลว่า ผู้ครองไว้ซึ่งแสงสว่าง ซึ่งก็หมายถึงแสงสว่างของดาวศุกร์บนท้องฟ้า ในยามย่ำรุ่ง เทพกรณำที่ว่าด้วยเรื่องการตกสวรรค์ของเทพเจ้าประจำดาวประกายพฤกษ์นั้น มีมาก่อนเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ ภาคพันธสัญญาเดิม ที่นับถือกันทั้งในหมู่บ้านชาวคริสต์และชาวยิว สอง พวกสุเมเรียน เรียกให้เธอว่าอินันนา แต่นอกจากการเป็นเทพีประจำดาวพระศุกร์แล้ว ผู้คนในดินแดนเมโสโปเตเมีย ยังควบตำแหน่งให้อิตาเป็นพระแม่ เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์อีกด้วย สาม คนโบราณมักจะเปรียบแผ่นฟ้าเป็นพ่อและยกให้ผืนดินเป็นเหมือนกับแม่ ดังนั้นน้ำฝนที่ไหลหล่นลงมาจากฟากฟ้า ก็จึงเปรียบได้กับน้ำรักของพ่อที่พร่างพรมลงบนท้องฟ้าของแม่ คือแผ่นดินผลิตผลต่างๆที่งอกเงยขึ้นในรากสวน ไร่นาก็คือลูก เทพนอกรีต พวกมันถือกำเนิดมาจากตำนานและนิทานพื้นบ้าน แก่นแท้ของโลกและสิ่งเหนือธรรมชาติเหล่านี้ คือสิ่งที่ประกอบเป็นแก่นแท้เหนือธรรมชาติของพวกมัน จึงทำให้สิ่งที่มีอยู่เหล่านี้ นั่นก็คือเทพเจ้ามีรูปร่างขึ้นมา แต่สำหรับเทพเจ้าบางองค์ รูปร่างและธรรมชาติของตำนานนั้นกลายเป็นภาระ และพวกมันก็ก่อกบฏต่อพวกมันเอง หนึ่งจุดหนึ่ง ประเภทของเทพนอกรีต เทพนอกรีตแห่งเหล็ก คือเทพเจ้าที่เป็นตัวแทนของดาบ ตำนานและนิทานพื้นบ้านของพวกเขา ที่มีการกล่าวถึงการตีดาบหรือการหลอมดาบอย่างลับๆ เทพเจ้าหลายองค์เช่น ซิกฟรีด อาคิริส และซุนหงอคง มีลักษณะร่วมกันคือมีผิวหนังที่ทนทานเป็นพิเศษ อสุรกายในตำนาน หนึ่ง เมดูซ่า เป็นสัตว์ประหลาดกอร์กอนทั่วไป อธิบายว่ามีใบหน้าเป็นมนุษย์ มีงูพิษเป็นผม หนึ่งจุดหนึ่ง เมดูซ่าถูกวีรบุรุษเพอร์ซิอุสตัดหัว หนึ่งจุดสอง เมดูซ่าเป็นธิดาของโฟซิสและซิโต หนึ่งจุดสาม สเทโนถูกเรียกว่าสเทโนผู้ทรงพลัง หนึ่งจุดสี่ ยูริอาลีนางถูกเรียกว่ายูริอาลีผู้โลดโผน หนึ่งจุดห้า เมดูซ่านางถูกเรียกว่านักสร้างรูปปั้น สอง ไฮดรา ไฮดราเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดสองตัวในตำนานของเทพเจ้ากรีก ไทฟอนผู้เป็นพ่อเป็นงูยักษ์ ส่วนอีคิดนาผู้เป็นแม่เป็นครึ่งผู้หญิงครึ่งงู ไฮดราสืบทอดลักษณะอันชั่วร้ายของทั้งพ่อและแม่ กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความหวาดกลัวอันยิ่งใหญ่ สาม อีคิดนา ในตำนานเทพปกรณัมกรีก เป็นสตรีที่งดงามแต่ท่อนล่างเป็นงูขนาดยักษ์
ความเชื่อเรื่องผี พราหมณ์และพุทธ หนึ่ง ความเชื่อเรื่องผีของไทย สัมพันธ์กับประเพณีการเกิดแก่เจ็บตาย หนึ่ง เคารพในธรรมชาติ คือการบูชาผีเทพรักษ์ประจำต้นไม้ สอง การรักษาโรค สาม ขับไล่ปีศาจ สี่ นกส่งวิญญาณ ความเชื่อพราหมณ์ฮินดูในไทย อาสมสี่ เป็นแนวคิดเกี่ยวกับธรรมชาติและวิถีชีวิตของมนุษย์ ในมุมมองและการจัดระเบียบของศาสนาฮินดู พรหมจรรย์ ช่วงวัยเด็กตั้งแต่แรกเกิด ติสหัส ช่วงวัยหนุ่มสาว วานปรัสถ์ ช่วงวัยเริ่มชรา สันยาสี ช่วงวัยชรามากแล้ว เทพฮินดู เนื่องจากวรรณคดีไทยรับวรรณกรรมฮินดูจำนวนมาก จึงมีความรู้เกี่ยวกับเทพฮินดูที่สำคัญ เช่น สองจุดหนึ่ง ตรีมูรติ หมายถึงเทพสูงสุดสามคน พระพรหมผู้สร้าง พระนารายณ์ผู้รักษา และพระศิวะผู้ทำลายโลกเมื่อถึงการสิ้นโลก โสวนิกาย คือนิกายใหญ่ของศาสนาฮินดูที่นับถือพระศิวะเป็นใหญ่ ไวษณพนิกาย คือนิกายใหญ่ที่นับถืออวตารของพระนารายณ์ ที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวิษณุ ศักติ พลังของเทพทั้งหลาย ที่หมายถึงชายาหรือภรรยาของเหล่าเทพ อาทิปราศักติ ชื่อพัฒนาการมาจากเทพสูงสุดคือพระปรเมศวรหรือพระอิศวร โดยแนวคิดเรื่องอาทิปราศักติยกย่องให้เจ้าแม่ผู้เกิดตนแรกในจักรวาล แล้วจึงเป็นผู้สร้างตรีมูรติและศักติทั้งปวง ตรีเทวีชายาทั้งสามของตรีมูรติ ได้แก่ สรัสวดี ชายาของพระพรหม เป็นเทวีแห่งการศึกษา ประจำเวลาเช้า มีปางสำคัญคือคายตรี เป็นชายาพระวิศวกรรม พรหมาวตารลักษมี หรือพระศรีชายาพระนารายณ์ เป็นเทวีแห่งทรัพย์ ประจำเวลากลางวัน มีปางสำคัญคือ อัฏฐลักษมี และมหาลักษมี อัฏฐลักษมี คชลักษมี ปางหนึ่งในอัฏฐลักษมี ทั้งแปด เนื่องจากปางนี้มีตำนาน
การกวนน้ำอมฤต การกวนน้ำอมฤตเป็นการแสดงโบราณของไทย เรียกว่าชักนาคดึกดำบรรพ์ ในวรรณคดีสันสกฤตเรียกว่า สมุทรมันทนะ สมูลนตะ หรือกสีสาครมันทนะ ในขณะมีการแสดงเรียกทางทมิพนาทูเรียกว่า อมฤตมันทนา ตำนานว่าพวกเทวดาเอาสมุนไพรวิเศษทั่วจักรวาล มาใส่ในเกษียรสมุทร เอาเทือกเขามันทระมาเป็นไม้กวน เอาพระยาวาสุกรีมาเป็นเชือกดึง ข้างหัวของอสูร ข้างหางของเทวดา จึงมีสิ่งวิเศษเกิดจากการกวนเกษียรสมุทรมากมายที่เป็นเทพนารี มีนางอัปสรทั้งหลาย นางวารุณี เทพีแห่งเหล้า นางชเยฏฐา เทพีแห่งความโชคร้าย นางลักษมี เทพีแห่งความมั่งคั่ง และโชคดี สุดท้ายเกิดเทพบุตรธันวันตรี เทพแห่งการแพทย์ ทูลหม้อน้ำอมฤตขึ้นมา เทพแห่งการแพทย์ทูลหม้อน้ำอมฤต หนึ่ง ธัญลักษมี แม่โพสพของอินเดียใต้ แต่เดิมเชื่อว่าเป็นผีท้องถิ่นผู้รักษาข้าวในตำนานของอินเดียใต้ และรัฐโอริสา สอง สันตานาลักษมี หนึ่งในอัสดาลักษมีทั้งแปดปาง เป็นแม่ซื้อคุ้มครองเด็ก สาม วิชัยลักษมี เชื่อกันว่าเป็นผีพื้นเมืองของอินเดียใต้ หรือผีเสื้อเมืองปกป้องกรุงลงกาในคัมภีร์รามายณะนั่นเอง สี่ วีระหรือไทรุยลักษมี คือพระลักษมีแห่งความกล้าหาญที่จะผจญความทุกข์ยากแห่งชีวิต ก่อนที่จะมีความมั่งคั่ง ห้า ธนาลักษมี คือเทวีที่ให้ทรัพย์สินเงินทอง หก วิทยาลักษมี คือเทวีที่ให้ทรัพย์โดยการใช้ความรู้ เทียบได้กับพระสรัสวดีหรือครายตี ความเชื่อแบบพุทธศาสนาของไทย หนึ่ง ความเชื่อกรรมแบบไม่สมเหตุสมผล หรือตรรกวิบัติ หมายถึงความเชื่อเรื่องกรรมที่บิดเบือนจากคำสอนที่แท้จริงทางพระพุทธศาสนา สอง พระเกจิอาจารย์เสื่อม เพราะอาลัชชีในสมัยโบราณมีพระเกจิอาจารย์ที่นับถือหลายท่านถูกยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์ แต่เนื่องจากจารีตทางพระพุทธศาสนาจึงไม่มีใครประกาศตนว่าเป็นพระอรหันต์ แต่ในปัจจุบันสภาพสังคมเปลี่ยนไป ทำให้พระเถระหลายรูปถูกยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์ สาม เป็นพระแล้วทำอะไรก็ไม่ผิด พระสงฆ์ไทยบางรูปที่เป็นอลัชชี มักถือตนว่าทำอะไรก็ไม่ผิด ถ้าผิดทางโลกก็อ้างว่าไม่ผิดพระวินัย ถ้าผิดพระวินัยก็อ้างคดีโลกว่าไม่ผิด สี่ การบวชและสึกเองเมื่อไหร่ก็ได้ ในขณะที่ความจริงการบวชและการสึกจะต้องได้รับการอนุญาตโดยคณะสงฆ์ แต่ปรากฏว่าในวรรณคดีไทยดังเช่นเรื่องขุนช้างขุนแผน ตัวละครอย่างพายแก้ว หรือขุนแผน กลับอธิษฐานสึกและบวชเป็นเณรเอาเองตามใจชอบ เพื่อมีเพศสัมทะ เพื่อมีเพศสัมพันธ์กับนางวันทอง หรือนางพิมพิลาไลยตามใจชอบ ห้า การบวชด้วยวัตถุประสงค์ที่ไม่ดี และไม่ได้จกัดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จนทำให้เกิดสำนวนว่า บวชผลาญข้าวสุก บวชสนุกตามเพื่อน บวชหนีคดี บวชหนีหนี้ หก การบวชมุ่งเน้นการศึกษาเวทมนต์ไสยศาสตร์ วิชัยสงครามมากกว่าพระธรรมวินัย ดังปรากฏในเรื่องขุนช้างขุนแผน พระสงฆ์ไทยหมกมุ่นกับเวทมนต์ไสยศาสตร์ และวิชาทางโลกมากกว่าการศึกษาพระธรรมวินัย เพื่อเป็นพระสงฆ์สืบทอดพระพุทธศาสนา
บทที่สาม ปีศาจวิทยาในวรรณคดีไทย ผีสิงไก่ ในลิลิตพระลอ ผีไก่เป็นสิ่งที่แม่หมอใช้เป็นเครื่องมือในการสะกดจิตของพระลอ ให้ต้องมนต์เสน่ห์ของพระเพื่อนพระแพง ลักษณะของไก่ในเรื่องพระลอ หนึ่ง เป็นไก่ที่มีวิญญาณสิงอยู่ สอง ถูกใช้เป็นเครื่องมือของแม่หมอในการทำเสน่ห์ สาม มีอำนาจเร้นลับ สี่ สามารถส่งเสียงเรียกร้องพระลอ ผีสิงรูป ในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน มีตอนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับผีสิงรูป ซึ่งเป็นอุบายของขุนแผนที่ใช้เวทมนตร์ในการติดต่อกับนางวันทองผ่านวิญญาณ โดยขุนแผนได้สร้างภาพเหมือนของตนขึ้นมา แล้วใช้คาถาเสกให้วิญญาณไปสิงในรูปนั้น ทำให้รูปภาพสามารถพูดได้และเคลื่อนไหวได้ราวกับสิ่งมีชีวิต เพื่อนำมาใช้ในการหลอกล่อนางวันทองให้กลับมาอยู่กับขุนแผนอีกครั้ง ด้วยความคิดถึงของนางวันทอง แต่ไม่สามารถพบเจอได้โดยตรง ขุนแผนจึงใช้เวทมนต์เสกให้เป็นตัวแทนของตนไปหานางวันทอง นางวันทองจึงกลัวและตกใจ แต่เพราะรูปนั้นสามารถพูดจาหวานล้อมและแสดงความรักใคร่เหมือนกับขุนแผนจริงๆ นางจึงค่อยๆหลงเชื่อและมีความรู้สึกอ่อนไหวทันที
ที่ถูกผีเข้าเพียงครั้งเดียวและไม่เคยเข้าอีกเลย ในชนบทที่อยู่ ผีสิงคน คือผีเข้าโดยสมัครใจจากผู้ให้เข้า เช่น ประเพณีเลี้ยงผี ตามประเพณีนั้นก่อนจะเลี้ยงหรือถึงกำหนดเลี้ยง
เวมานิกเปรต เป็นความเชื่อในหลายศาสนา พุทธ ฮินดู ซิกข์ เซน ที่มาจากพิธีกรรมในอินเดียโบราณ และแพร่กระจายสู่เอเชียตะวันออก เปรต หมายถึงวิญญาณที่ทุกข์ทรมานจากการทำกรรมชั่วในชีวิตที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการก่อกรรมทำเข็ญอย่างรุนแรง เช่น การฆ่าสัตว์ การทำร้ายผู้อื่น การโกหก หรือลักทรัพย์ ยักษ์ หรือคำว่ายักษ์ ถ้านำไปขยายความกับปริมาณหรือลักษณะ มักให้ความหมายค่อนข้างไปทางบวก เพราะจะทำให้นึกถึงจำนวนหรือขนาดที่ใหญ่โตขึ้น โดยเฉพาะของกินของใช้ จะทำให้มีความรู้สึกว่าได้กำไรหรือได้มากกว่าปกติ เช่น บะหมี่ซองยักษ์ ขวดน้ำยักษ์ หรือถ้าเป็นพืช สัตว์ สิ่งของ ก็จะมักถูกให้ผู้พบเห็นรู้สึกทึ่งหรือแปลกใจ เช่น กล้วยไม้ยักษ์ กุ้งยักษ์ แต่โดยทั่วไปแล้ว เมื่อขึ้นชื่อว่ายักษ์ ส่วนใหญ่จะมีภาพลักษณ์ว่าเป็นพวกที่มีหน้าตาน่าเกลียด น่ากลัว นิสัยใจคอเลวร้าย โหดเหี้ยม แถมยังเจ้าชู้อีกต่างหาก ทั้งนี้อาจเป็นเพราะในหนัง ละคร หรือวรรณกรรม มักสร้างให้ยักษ์เป็นพวกผู้ร้าย เป็นฝ่ายอธรรมอยู่เสมอ ในพจนานุกรมก็ได้ให้ความหมายของยักษ์ว่า เป็นพวกอมนุษย์พวกหนึ่ง ถือกันว่ามีรูปร่างใหญ่โตน่ากลัว มีเขี้ยวงอกใจดำอำมหิต ชอบกินมนุษย์ กินสัตว์ โดยมากมีฤทธิ์เหาะได้ จำแลงตัวได้ มักใช้ปะปนกับคำว่า อสุระ หรือ รากษส
บทที่ห้า ปีศาจวิทยาในศาสนาพราหมณ์ฮินดู รากษส หรือผีเสื้อ เป็นอสูรชั้นต่ำ นิสัยดุร้าย ถ้าอยู่ในน้ำเรียกว่า ผีเสื้อน้ำ ถ้าอยู่รักษาเมืองเรียกว่า พระเสื้อเมือง ในพุทธศาสนาถือว่ารากษสคือกุมภัณฑ์ มีหน้าที่รักษาสมบัติ หากใครล่วงล้ำเข้ามาขโมย จะจับผู้นั้นกินเสีย อีกพวกหนึ่งอยู่รักษานรกภูมิ มักจำแลงกายเป็นยมบาล กา สุนัข แร้ง คอยลงโทษและจับสัตว์นรกมากิน แทศ ในวรรณคดีสันสกฤต คำว่าแทศ คืออมนุษย์จำพวกหนึ่ง ซึ่งแบ่งออกเป็นสามพวกใหญ่ พวกยักษ์ พวกอสูร พวกรากษส ชักจะยุ่งไปกันใหญ่ ยักษ์ รากษส อสูร ที่บางแห่งใช้คำว่ามาร หน้าตาดุร้าย น่าเกลียด เขี้ยวโหง ทำท่าเป็นคนละพวกเดียวกัน แต่เมื่อได้อ่านเทวาสุรสงครามจากพจนานุกรมศัพท์วรรณกรรมไทย ฉบับราชบัณฑิตยสถาน
ทาวะหรือทานพ เป็นอสูรที่สืบเชื้อสายมาจากพระกัปปยกกับนางสนม มีสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกลุ่มไทตยะอย่างแยกกันไม่ออก คือมีลักษณะคล้ายกันจนแยกไม่ออก กลุ่มนี้มักเข้าร่วมกับอสูรไทตยะทำสงครามกับพวกเทพมาโดยตลอด แบบว่าคนละแม่แต่พ่อเดียวกันคลอดคลานตามกันมาติดๆ หนึ่ง ทานพที่ปรากฏในวรรณกรรมอินเดีย ก็คือวรุตสูร ซึ่งถูกพระอินทร์สังหารด้วยวัชระ ไมทานพ ผู้เป็นสถาปนิกผู้ก่อสร้างกรุงอินทรปัตถ์ในภารตยุทธและราหูนั่นเอง ยักษะ ซึ่งในรากศัพท์จะหมายถึงหิวโหยนั่นเอง ยักษ์ตนนี้จึงถูกเรียกชื่อใหม่ว่า ไวสรวรรณ หรือเวสสุวรรณ หรือกุเวร หรือกุเปรันนั่นเอง คราวนี้คงรู้แล้วใช่ไหมครับว่า ยักษ์ตนนี้คือใคร และยังมีน้องๆตามมาอีกมากมาย ต่อมาพวกยักษ์ก็ได้รับมอบหน้าที่จากพระพรหมให้ไปคอยคุ้มครองสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ป่าเขาและทรัพย์ที่มีอยู่ในโลก โดยมีท้าวกุเวรของเราเป็นราชาผู้ปกครองสายพันธุ์นี้ ซึ่งมีแตกวงศ์วานออกไปมากมาย มีทั้งดีและร้าย พวกดีก็จะเข้ากับเหล่าเทวดา ส่วนพวกร้ายก็จะเข้ากับพวกอสูรเจ้าของทำเนียบเก่า